ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะตอนนี้อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วตอนนี้มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ได้คุยกับทางกรมอุตุนะคะก็ทราบมาว่าต้นเหตุของการแผ่นดินไหวมาจากทางเมียนมานะคะแล้วก็เข้ามาทางเหนือนะคะแล้วตอนนี้ที่กรุงเทพที่ผ่านมานะคะก็มีแผ่นดินไหวที่ แรงนะคะแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตึกถล่มนะคะตรง แถวจตุจักรนะคะตอนนี้ก็มีได้รับรายงานแล้วก็ทางนี้มีการสั่งการไปเรียบร้อยแล้วนะคะกระทรวงมหาดไทยได้แจ้งให้กรุงเทพนะคะเป็นพื้นที่ฉุกเฉินนะคะแล้วก็ได้แจ้งทั่วประเทศนะคะให้ทำเสมือนว่าเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินทั้งหมดนะคะเพื่อเมื่อมีเหตุการณ์ที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรก็จะสามารถช่วยได้ทันทีนะคะและตอนนี้ค่ะมีการเตือนไปทางให้ทาง DE นะคะส่ง SMS แล้วก็ให้รวมในเรื่องของSMS ส่งไปบอกพี่น้องประชาชนนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นและต้องปฏิบัติตัวเบื้องต้นอย่างไรตอนนี้ทางรัฐบาลก็พยายามที่จะ ลงสื่อในทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าทางทีวีก็ตามนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนทราบเบื้องต้นว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะอันนี้นะคะมีการสั่ง DE เรื่องของ cell broadcast นะคะแล้วกลาโหมนะคะแล้วท่านผบ.สส.วันนี้ก็ ซูมกันมานะคะเพื่อที่จะได้เตรียมเรื่องของสนับสนุนกำลังพลค่ะให้หน่วยงานความมั่นคงนะคะได้ดูแลในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยค่ะแล้วก็ได้มีการสั่งการให้การกระทรวงทรัพย์นะคะเร่งดูแล้วก็คาดการสถานการณ์นะคะตอนนี้ค่ะแผ่นดินไหวโดยปกติแล้วนะคะจะมี after shock ที่เกิดขึ้นภายใน2ชั่วโมงหลังจากเกิดที่แผ่นดินไหวในครั้งแรกนะคะและ after shock ที่เกิดขึ้นใน2ชั่วโมงนี้ปกติแล้วจะค่อยๆแรงน้อยลงเรื่อยๆความแรงจะไม่เท่าครั้งแรกนะคะแล้วก็จะน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ ได้รับผลกระทบตรงนี้นะคะก็อย่างน้อยๆก็ได้ทราบข้อมูลค่ะว่าความแรงตรงนี้ของแผ่นดินไหวจะค่อยๆลดลงจะเกิดขึ้นใน2ชั่วโมงนะคะแล้วก็ถ้าตามข้อมูลสถิติแล้วเนี่ยใน24ชั่วโมงมีสิทธิ์เกิดแผ่นดินไหวได้อีกนะคะ ตอนนี้ค่ะในคมนาคมนะคะดูแลเรื่องของการเดินทางทางอากาศแล้วก็ทางรถยนต์นะคะจริงๆตอนนี้ทางสุวรรณภูมินะคะมีCEO ของ AOT อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะก็ ไม่มีเหตุการณ์น่าเป็นห่วงใดๆแต่ว่าเบื้องต้นได้โฮการออกและก็การเข้าของเครื่องบินนะคะ20นาทีซึ่งตอนนี้เหตุการณ์ยังปกติอยู่นะคะไม่มีอะไรค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มีในเรื่องของสาธารณสุขค่ะให้เตรียมความพร้อมในเรื่องของโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยการแพทย์ฉุกเฉินในบางพื้นที่นะคะที่อาจจะเกิดความเสี่ยงค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะถ้าพี่น้องประชาชนอยากจะติดตามเพิ่มในเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉินใดๆหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับแผ่นดินไหวได้สั่งการทาง NBT นะคะให้เป็นศูนย์รวมข้อมูลทั้งหมด 24 ชั่วโมงนะคะนับตั้งแต่ตอนนี้ไปเพื่อท่านจะได้หาข้อมูลได้ในช่องทางนี้ค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะตอนนี้ดิฉันมาประชุมที่ภูเก็ตนะคะแล้วก็สถานการณ์ของ กรุงเทพนะคะดิฉันจะรีบเดินทางกลับนะคะโดยด่วนค่ะแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะอยู่ในไม่อยู่บนตึกสูงนะคะลงมาใช้ลิฟต์ไม่ได้นะคะต้องใช้บันไดนะคะห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาดไม่ว่ากรณีที่อยู่สูงแค่ไหนก็ตามนะคะให้ใช้บันไดเท่านั้นนะคะแล้วก็ ตอนนี้ทุกหน่วยงานทุกกระทรวงได้ทราบแล้วก็สั่งการเตรียมการหมดทุกกระทรวงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนขอให้อยู่ในความสงบนะคะไม่ต้องกังวลจนมากเกินไปค่ะแต่ขอให้ทุกท่านระวังตัวนะคะแล้วก็ตามโรงเรียนต่างๆก็ได้มีการสั่งการแล้วให้เด็กๆทุกคนกลับบ้านก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยในเบื้องต้นนี้ค่ะและถ้ามีอะไรคืบหน้าจะมารายงานให้พร้อมค่ะในการประชุมซูมเมื่อกี้นะคะมีทั้งผบ.สส.มีทั้ง ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะทุกหน่วยประสานกันหมดแล้วค่ะ